สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่เบื้องหลังค่ะแฟชั่นโชว์โอ้โหวันนี้อลังการงานสร้างมาก F&F ค่ะ อยากบอกว่าที่เห็นนี่แค่บางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามนะคะนายแบบวันนี้มีแต่ซุปตาทั้งนั้นเลยค่ะหล่อๆทั้งนั้น สวยๆทั้งนั้น ตามมาเลยดีกว่าค่ะ นี่เจอแล้วสองคนนะคะ โอ้โหนีออนมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เคนภูภูมิกับพี่พอร์ช ศรัณย์ครับผมค่ะ
ครับผม
วันนี้คอนเซ็ปต์เป็นไงบ้างคะ
โอเคนี่หืมสีแบบจี๊ดเจ็บมากนีออน
สีสะท้อนแสงเออ
ใช่ออกไปนี่ต้องแบบเด่นเป็นตะหง่านมากครับผม
ค่ะเรียกได้ว่าเด้งทั้งตัวจริงๆ
ต้องเด้งเด้งนี่สีไม่เด้งเด้งเองด้วย
โอ้โหโอ
แหมดูคึกนะคะนางแบบ
้ คุณเนี่ย
ครับวันนี้โอเคครับ สนุกดีครับ เจอเพื่อนเยอะครับผม
นางนางแบบแน่นใช่ไหมคะเลยคึก
เออคือ
ขาดหรือเปล่าช่วงนี้
เอ้ยโอ้โหไม่ใช่
ไม่พูดเล่นพูดเล่น
หมายถึงขาดผ่อนส่ง
เออ
ใช่ถูกต้องเห็นไหม
อ่ะว่าแต่เขานี่ ห้อยอะไรคะ
ประคำไม่ใช่
สร้อยประคำไม่ใช่
แต่ซึ่ง
มันนะเป็นแฟชั่นธรรมดาฮะวันนี้แบบว่าเป็นแบบว่า ไม่รู้ฮะเขาเรียกอะไรไม่รู้
มันเป็นนีออนแบบผู้ชาย
อืมน่าแบบผู้ชายผู้ชายเออฮะ
ค่ะเขาเรียกว่าแฟชั่นโชว์ขนหน้าแข้งค่ะนี่
ไม่ใช
ไม่ใช่
เอาเหรอ
่ เออ
ขาสั้นน่ะ
เออจังหวะดี
ขาสั้น
จังหวะดีมากเลยอะ
จังหวะดีไหม
ปกติสองหนุ่มนี้ก็ประชันแคทวอล์กกันบ่อยเนาะ
เจอกันบ่อยฮะเจอกันบ่อยครับ
ครับเจอกันบ่อยครับ
ค่ะ
ใช่
วันนี้เตรียมความเกรียนอะไรมาฝากชาว F&F บ้างคะ
เจอความเกลียน
เจอ
เตรียมความเกรียน
อาจจะ
ปีที่แล้ว
มีเบา
ความเกลียนแหละฮะจริงๆแล้วไม่ต้องเตรียมอะไรครับเพราะเกลียนอยู่แล้ว
อ่า
ๆ จริง
พี่เคนล่ะคะ
จริงๆเคนก็เรื่อยๆครับ ก็กินเกรียนไปๆนะ เรื่อยๆเลยครับ
ครับผมเพราะวันนี้งานเขาแบบว่าสนุกสนุกด้วยเดินยังไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ใช่ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ต้องฮะแล้วก็เดินสนุกสนุกไปนะบ้าๆเต้นๆไปนะ
มีคำถามค่ะถ้าสมมติประชันแคทวอล์กได้เนี่ยอยากจะเดินคู่กับใครบ้างคะเริ่มจากเคนกันค่ะ
ว่า
เอ่อเป็นเป็นพี่จี๊ดแล้วกันครับพี่จี๊ดพี่จี๊ดครับ
พี่แสงทอง
อันนี้คือชอบส่วนตัวหรือเปล่าฮะ
ครับไม่ไม่ใช่คือ เพิ่งเห็นพี่เขาเมื่อกี้นี่เอง วันนี้ก็มาเดินด้วยกัน
ไม่แต่เขาสวยไง
สวยสวยครับ สวยครับ
ใช่
สะบึ้มด้วยนะคะ
อะไรครับ
เด้งเหมือนกันพี่จี๊ดเนี่ย
ไม่เด้งผมเด้งเองไม่สีเด้ง สีเด้ง อะไรวะ ไม่
คือวันนี้บรรยากาศคึกคักไงก็เลย
สีเด้ง ก็คือถ้าใครสีไม่เด้งสีผมเด้งเอง
อ๋อเขาเรียกเด่นเพื่อน
เออ เด่นเด่นครับเด่น
อ่าเด่นเด่นใช้คำผิด
เด่น
พอสล่ะคะอยากประชันแคทวอล์กกับใครคะ
เอ่อ ผมอยากเดินกับมินนะฮะ
อ๋อคู่จิ้น
อืม คู่จิ้นคู่จิ้นนะฮะ
อันนี้ส่วนตัวป่ะครับ
อะไรฮะ
ส่วนตัวป่ะครับ
ส่วนตัวครับ
ครับผม
ทำไมคะสองคน
ไม่สนิทกันไงเออเราก็เดินด้วยกัน
แต่มินเขาจะตัวเล็กนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรครับอืม
ผู้หญิงตัวเล็กน่ารักครับผม
ผู้หญิงตัวเล็กน่ารักครับ
ครับ
ถอดส้นสูงเลยเนี่ยเพียงดี
เครียดเลยเหรอ
ตัวเล็กบ้าง
ผู้หญิงตัวเล็กน่ารักไงน่าเอ็นดูใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กน่ารัก
อ่ะเดี๋ยวจะเตรียมรอดูนะคะ
ครับผม
ครับ
ถ้าไม่เด้งโกรธนะ
ออกไปผมเด้งใช่ไหมผม
เด้งเลยนะถ้าเจอเมื่อไหร่เด้งใส่เลย
เด้งอะไร
ฮะสีเด้งไงเออ
เด้ง สีเด้ง กางเกงนี้มันเด้งมาก เด่นมากเด่น
เด่นเด่นนะ
เดี๋ยวให้ไปฝึกความเด้งกันต่อนะคะเดี๋ยวขอแวะไปหาคนอื่นก่อนขอบคุณค่ะ
ครับผม
เห็นกล้ามนี่ต้องบอกว่าโหแต่ละคนนี่จัดหนักจัดเต็มนะคะ